ก่อนอื่นเลยยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
สำหรับวันนี้เนอะขวัญใจมหาชน
ใช่ครับ รางวัลขวัญใจมหาชนเป็น โอ้โฮ รางวัลที่มีเป็น สิบ ปีแล้วอะครับ แล้วแบบ
ใช่ สิบ สี่สิบห้า ปีแล้ว
โอ้ หลายสิบปีแล้ว
อืมหลายสิบปีแล้ว
แล้วแบบผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เร็วนะครับ เร็วสำหรับผมมาก ๆ เลย เพราะว่าผมเพิ่งเข้าวงการมาแค่แบบประมาณ สาม ปีกว่า ๆ เองครับ แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเด็กตัวน้อย ๆ ตรงนี้อยู่เลย แต่วันนี้ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนก็จะ เรียกว่าเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนให้ดีที่สุดแล้วกันครับ อยากขอบคุณทุก ๆ คนเลยครับ แฟน ๆ ของผม นานานุ ซนซน หม่ามี้ซันชายครับ ที่ร่วมกันโหวตให้ แล้วก็ขอบคุณโพลจากประชาชนด้วยครับ ใช่ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก ๆ ที่วันหนึ่งเราแบบ ที่เคยเห็นรางวัลขวัญใจมหาชนเนี้ยมายาวนานมาก แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้เราได้จริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ตอนพูดบนเวทียังแบบตื่นเต้นตุ๊บตั๊บ
อืม
ๆในใจมากเลย
ถือว่าไม่ได้เตรียมมาด้วยใช่ไหมครับ ถือว่า
ใช่ครับ เพราะไม่คิดว่าจะได้ครับ แล้วแบบอยู่ดี
อืม
ๆ ก็ อ้าว
เออ
โอเค แต่ยังไงเราก็ <chuckles> ก็ต้อง
<chuckles> Go on ต่อ
ก็ต้อง สยบความตื่นเต้นนั้นไว้ครับ
อืม คนที่อยากขอบคุณมากที่สุด ก็คือแฟน ๆ ที่แบบซัปพอร์ตตลอดมาถูกไหมคะ ที่ทำให้มีวันนี้ได้
ใช่ครับ แฟน ๆ แล้วก็ประชาชนทุกคนเลยครับ
อืม
ก็ แบบ เอ่อ เหมือนจริง ๆ เริ่มมาจากที่แฟน ๆ ก็เสนอชื่อให้ผมด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ ทำให้ผมได้เข้าชิงรางวัลนี้ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าการได้รับรางวัลที่ใหญ่ แล้วก็อยู่ในเป้าสายตาของทุกคน ต้องมีการวางตัวที่เหมาะสม พี่นุนิวคิดว่ายังไงคะ รางวัลนี้กับตัวเราเอง
จริง ๆ แล้ว รู้สึกว่า เอ่อ ได้รับรางวัลนี้มาแล้ว จะต้องปฏิบัติตัวให้
อืม
สมกับรางวัลนี้ให้อีกมาก
เออ
ๆ ขึ้นเยอะ ๆ เลยครับ
อืม
ในทุกวันนี้ก็ ผมก็มี เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง เป็นศิลปินครับ
อืม
แล้วก็เดินตามความฝันมาเรื่อย ๆ จนวันนี้รางวัลนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่ง ก้าวที่ใหญ่มาก ๆ ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ให้เหมาะสำหรับรางวัลที่ผมได้รับมาครับ
คิดว่าสิ่งที่เป็นเสน่ห์ในตัวเราที่ทำให้แฟน ๆ ซัปพอร์ตเรามาถึงจุดนี้ในเวลาสั้น ๆ ได้รับรางวัลใหญ่แล้วคืออะไรคะ?
ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวผมแหละครับ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีเสน่ห์อะไรหรือเปล่า แต่ว่า
อืม <chuckles>
คิดว่าแฟน ๆ น่าจะรักผมที่เป็นตัวผมครับ แล้วก็ผมเป็นคนไม่ค่อยคิดร้าย
อืม
คิดไม่ดีอะไรกับใครด้วย
อืม
วัน ๆ ก็
<chuckles>
เป็นเหมือนตอนนี้จริง ๆ ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับเป็นเด็กน้อยที่ค่อย
อืม
ๆ เติบโตขึ้นเรื่อย ๆ
อืม
แล้วกันครับ
อย่างคนที่อยู่ข้างล่างสายตามองจากพี่ซีเอง แบบรู้สึกดีใจกับเราด้วย มีอะไรจะขอบคุณพี่ซีไหม?
โอ้โฮ คนนี้
เออ
คนนี้
เห็นว่าแอบโหวตให้ด้วยใช่ไหมคะ?
ก็ไม่ ไม่รู้เฮียเหมือนกันครับว่ามีแอบไปโหวตให้หรือเปล่าครับ
มีแอบโหวตด้วย
แต่ว่าเฮียก็คอยยินดีกับหนู คอยยินดีกับผมในทุก ๆ รางวัลอยู่แล้วครับ อย่างเมื่อกี้ เอ่อ วันนี้ก่อนเข้างานเฮียก็บอกว่า อุ๊ย รอลุ้น รอลุ้นรางวัลนี้ของหนูเลยครับ เฮียแบบเหมือนเราก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ สาม ปีกว่า ๆ แล้วครับ เรา จริง ๆ เราเป็นมากกว่า พาร์ตเนอร์ อีกครับ เหมือนเราก็เดินทางมาเรื่อย ๆ เราก็ลุ้นรางวัลนี้แหละมาด้วยกันเรื่อย ๆ หลายปีแล้วครับ ก็คอยเป็นกำลังใจให้กันเรื่อย ๆ ไม่ว่าเรื่องไหนเราก็จะอยู่ข้างกัน คิดว่า แล้วก็คิดว่าจะอยู่ข้างกันไปอีกนานด้วยครับ
อ่า
โอเค
นอกจากนอกจากพี่ซีแล้วเนาะทั้งทุกคนในค่ายเมื่อกี้ตอนที่ประกาศชื่อแบบว่าเป็นแบบนุนิวอะไรเงี้ยโอ้โหกระโดดดีใจกันใหญ่
เฮเลย
โอ้โฮ
เลย
ตอนนั้น ผมนั่งอยู่ แล้วก็ตอนกำลังจะประกาศปุ๊บ กล้องมาอยู่ข้างหน้าแล้ว ผม หือ ผมก็ เอ๊ะ แล้ว เอ๊ะ ทำไมกล้องมาอยู่
หรือว่าจะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ แล้ว เอ๊ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นนุนิวปุ๊บ ฮะ
อืม
แล้วแบบไม่รู้หน้าออกไปในกล้องยังไงด้วยครับ <laughs> แต่ตกใจมากครับ
<chuckles>
ตกใจมาก
โม moment ตอนนั้นนี่คือยังไงบ้าง moment ที่แบบว่าพอเป็นเราแล้วอะเพราะว่ารางวัลนี้ยิ่งใหญ่มาก
ก็ อืม มันดีใจมากอยู่แล้วอะครับ มันแบบตอนบนเวทีก็เหมือนมีอยู่จึ๊กหนึ่งที่น้ำตามันจะไหลออกมา แต่ว่าไม่เอา ไม่ ไม่อยากร้องไห้ ไม่อยากร้องไห้ครับ ก็เลยไม่ร้องดีกว่า
อืม
แต่แบบผมรู้สึกว่า รางวัลนี้พี่ ๆ ที่เข้าชิงเยอะมาก ๆ ด้วยครับ ก็พี่ ๆ ทุกคนน่ะจริง ๆ เป็นขวัญใจของผมหมดเลยครับ
อืม
ใช่ ในวันนี้ก็ดีใจ เป็นเกียรติมากเลย
แต่ขอแอบแซวนะคะ ผู้จัดการคือร้องไห้น้ำตาไหลพรากเลยพี่ส้มค่ะ
อ๋อ พี่ส้มครับ
<chuckles>
พี่ส้มเป็นแบบเหมือน <chuckles> เป็นผู้ใหญ่ที่คอยดูแล
อืม
นุนิว พี่ซีด้วยครับ เฮียซีนุ
อืม
อ๋อ ไม่ใช่พี่ซี <chuckles> ไม่ชินกับการเรียกพี่ซี
อืม อา
ZeeNuNew ครับ แล้วก็ดูแลแบบพวกเราบ้านดูมันดิมา
อืม
พี่ส้มถือว่าเป็น เอ่อ ผู้ใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ แล้วแบบพี่ส้มจะคอยดูแล คอยไปตามงานนู้นงานนี้ด้วยต่าง
<chuckles>
ๆ แล้วแบบตอนได้รับรางวัลพี่ส้มก็ร้องไห้ ขอบคุณพี่ส้มนะครับ
เออ พี่ส้ม ขอบคุณนะ
อยู่นี่เลย
<chuckles>
พี่ส้มไม่ต้องร้องไห้นะ
โอเค
รางวัลมาให้แล้ว
<chuckles>
ๆอ่ะก็เรียกว่าเป็นที่รักของทุกคนรอบตัวเนาะ
<laughs>
อืม
ครับ
มอบรางวัลนี้ให้กับแฟน ๆ ไหมคะ แฟน ๆ ก็เป็นคนที่ซัปพอร์ต
ทุกคนด้วยครับ จริง ๆ รู้สึกว่า เอ่อ จะรับรางวัลนี้ก็ยังเกร็ง ๆ อยู่ครับ ก็จะพยายาม ไม่ใช่พยายามสิ จะปฏิบัติตัวให้ดี ให้เหมาะสมกับรางวัลนี้ครับ
โอเคไหมคะ
เออกับงานที่เรารับกับรางวัลนี้
ท ทำไมนะครับ
มันมันยิ่งทำให้เราภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้างอะกับการที่เราแบบเลือกมาทำงานตรงนี้กับโครงการนี้กับสิ่งที่เรารับ
อืม ภูมิใจครับ รู้สึกว่ามีกำลังใจในการผลิตผลงานออกมาอีกเยอะมาก ๆ เลยครับ เพราะ จริง ๆ มันก็มีบางช่วงนะครับที่รู้สึกว่าแบบ บางทีก็เริ่มท้อ เริ่มอะไรบ้าง แต่ว่าพอได้กำลังใจจากแฟน ๆ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการโหวตเกิดขึ้น แฟน ๆ ก็จะช่วยแบบซัปพอร์ตตลอด ทำให้ผมเห็นว่าแบบ โอเค เรายังมีแฟน ๆ อยู่ตรงนี้ ทุกคนยังไม่ได้หายไปไหนครับ ถ้าวันหนึ่งทุกคนหายไป ผมก็อาจจะหายตามไปด้วย แต่ถ้าแฟน ๆ ยังไม่หาย ผมก็อยู่นี่แหละครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่นิวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ